สรุปกิจกรรม skin Hisoka น้องๆ หลายคนก็ถามหญิงเข้ามานะคะว่าพี่หญิงค่ะสรุปกิจกรรม Hisoka เนี่ยต้องเล่นยังไง ไม่ยากเลยค่ะ อย่างแรกต้องสะสมการ์ดให้ครบทั้ง4ใบใช้การ์ดในการเพิ่มพลังในการผ่านด่าน
เพื่อ
โดยเราสามารถหาการ์ดได้จากไหนกดตรงรับการ์ดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ login เล่น 5v5 หรือโหมดจัดอันดับ หรืออย่างสุดท้ายจะเป็นการรับการ์ด การรับการ์ดก็คือการนำโค้ดของเพื่อนมาใส่ของเราค่ะ โดยการรับโค้ดนี้จะจำกัดได้วันละ 3 ครั้ง โดยเราสามารถแลกการ์ดกับเพื่อนได้กดตรงแลกการ์ดตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าหากเรามีการ์ดซ้ำก็สามารถแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นั่นเอง เมื่อเรากดตรงที่แลกการ์ดจะเข้ามาตรงหน้านี้นะคะ ให้เรากดการ์ดที่เราอยากแลก จากนั้นก็กดคำว่าแชร์เลย เมื่อแชร์เสร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะคะว่าพร้อมแชร์เราก็นำโค้ดนี้ไปให้เพื่อน เราสามารถตรวจสอบโค้ดที่เราแชร์ได้กดตรงที่โค้ดที่แชร์ค่ะ นี่เลยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ โดยแต่ละด่านจะมีทั้งหมดอยู่ 5 ด่านนะคะ โดย skin Hisoka น่ะ มันจะอยู่ด่านที่ 5 ซึ่งแต่ละด่านถ้าเราปลดล็อกนะคะ มันก็จะมีของรางวัลต่างๆ และเมื่อการ์ดเราครบทั้ง 5 ใบนะคะ เราก็กดไปเลยค่ะคำว่าเพิ่มพลัง เมื่อเรากดเพิ่มพลังเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จากลูกไฟที่เป็น0นะคะ ตอนนี้เรามีพลังอยู่ 1,200 โดยในแต่ละด่านก็จะมีขีดพลังบอกนะคะว่าเท่าไหร่ถึงจะผ่านด่านยกตัวอย่างเช่น ด่านที่ 1 พลัง 3,000 แต่ถ้าว่าเดี๋ยวพี่หญิงจะทำให้ดูค่ะ ขีดพลังไม่ถึง 3,000 ก็สามารถผ่านด่านที่ 1 ได้ เมื่อเรากดเข้ามาในด่านนะคะ มันก็จะมีรูปขึ้นต่างๆ เนี่ยเห็นปะ เมื่อเราสอบผ่านมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ สอบผ่านเป็นที่เรียบร้อย และเราก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ในรอบแรก จากนั้นนะคะให้เราลองเล่นด่านที่ 2 ดู ค่าพลัง 8,000 แต่หญิงก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันไม่น่าผ่านหรอกค่ะ มันน่าจะฟลุกแค่ด่านแรกนะคะ ซึ่งก็ตามจริงนะคะ เนี่ยเห็นปะทุกคนไม่สามารถสอบผ่านนั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าทุกคนก็ต้องไปหาการ์ดเอาพลังขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะสอบผ่านสนามที่ 5 ถึงจะได้ skin Hisoka นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ
ギー、君すごくいいよ。その瞳、その表情、その心意気。ああ、今すぐ君を壊したい。でも、ダメダメ。ギー。
อย่าจ้องกันด้วยตาแบบนั้นสิ
โอ้ยก่อน โอ้ย โอ้ย ไปก่อนเงียนบัญชีกรรมโอ้ยก่อน โอ้ย อย่างนั้นแหละก่อน โอ้ย
ダメダメ。